เป็นอะไรกัน พี่หมู อันนั้นมันของข้าวจี่นั่นน่ะ พี่หมูแย่ง น้องๆไปเหรอ นะพี่หมูแย่งของน้องๆไง แย่งของน้องๆเลยไง ดู พี่หมู พี่หมูเขาตาบอดข้างนึงนะครับตาบอด ไม่ได้ตาบอดตั้งแต่กำเนิดนะคะ เพิ่งจะตาบอดเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่เอง เขาโดนหมาใหญ่แง่มๆเพราะว่าติดสัตว์ <laughs> อย่านะ พี่แผน อย่าแย่งพี่หมูนะไม่แกล้งนะไม่แกล้งพี่หมูนะ นั่งรอนั่งรอเดี๋ยวพี่หมูก็เบื่อ เดี๋ยวพี่หมูก็เบื่อ นั่งกดดันไว้เดี๋ยวพี่หมูก็ปล่อย กดดันไว้นะ ห้ามกัดพี่หมูเด็ดขาดพี่หมูตัวเล็กกว่าเข้าคุณแผนอีก เข้าใจไหมพี่แค่หมูเป็นพี่ใหญ่สุดพี่แผนต้องนั่งรอเดี๋ยวพี่หมูก็เบื่อ เออนั่งรอนั่งรอเออกดดันเดี๋ยวพี่หมูก็วาง ให้พี่หมูวางก่อน <laughs> แล้วมันวางไว้อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วก็ไม่แย่งกันแล้วทีนี้มาแย่งกันเอ้า พี่หมูก็ไม่ยอมอ่ะข้าวจี ก็กินกันจนจะหมดแล้ว แผนรอให้พี่หมูกินเสร็จก่อนนะเดี๋ยวพี่หมูก็เบื่อ กินดีๆ เดี๋ยวก็อ้วก กินเยอะเดี๋ยวก็อ้วกเดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้กินแล้ว ดูพี่หมูดิ อ้วน แค่หมู ขนมขัดฟัน ขัดหินปูนขัดอะไร ช่วยลดกลิ่นปากด้วยนะครับ เอาไม่กินแล้วไง <laughs> กินให้มันหมดเดี๋ยวพี่หมูก็เบื่อแล้ว เดี๋ยวพี่แค่หมูก็เบื่อแล้ว เดี๋ยวพี่แค่หมูก็เบื่อ หมูป้าขอให้น้องได้ปะ ขอให้น้องนะ <laughs> ป้าขอให้น้องได้ไหม เฮ้ย น่ากลัวจังเลยว้ายน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังน่ากลัวจังเลย พี่หมูนานๆทีจะแย่งน้องๆมาได้ กินไม่หมดหรอกเนี่ย เดี๋ยวก็เบื่อแล้ว เดี๋ยวก็เบื่อแล้ว